เราจะมาอัปโหลดฟอนต์สวยๆฟรีจากข้างนอกเพื่อเอามาใช้ใน Canva กันนะคะ
Okay, let's go.
เริ่มจากในเว็บไซต์ที่ให้ฟอนต์ฟรีนะคะ มี Google Font แล้วก็ font dot com เราพิมพ์คำว่า Google Font ไปนะคะ ก็จะมีเว็บไซต์ของ font dot google dot com เรากดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ของ Google Font ทางด้านซ้ายก็จะเป็นเมนูมีฟอนต์มีภาษานะคะ และมีไอคอน ทีนี้เราจะ search เป็นฟอนต์ภาษาไทย แล้วก็เขียนพิมพ์คำว่าไทยนะคะ แล้วก็เลือกลูกโลกมาก็จะเป็นฟอนต์ สามสิบสาม ฟอนต์ไทย โดยที่มีกนิษฐ์มีพร้อม มีโนโตซานไทย มีจักระเพชร เราลองเลื่อนมาเรื่อยๆนะคะว่าเป็นฟอนต์อันไหนที่เราอยากจะได้ทีนี้ฟอนต์ชามนะคะ เราจะโหลดที่ฟอนต์ชามกดไปครั้งหนึ่งนะคะ ในนั้นเขาก็จะมีตัวอักษรที่เป็นตัวอย่างนะคะว่าออกมาทั้งเข้มและไม่เข้ม จากนั้นเรากดไปที่ดาวน์โหลดอะค่ะ ข้อคือห้ามนำฟอนต์ไปขายโดยตรงนะคะ แต่สามารถนำฟอนต์นี้ไปทำงานออกแบบแล้วก็เพื่อการพาณิชย์ได้ ทีนี้เราจะลองหาตัวเขียนภาษาอังกฤษนะคะ เราพิมพ์คำว่า calligraph แล้วก็เป็น Harrieten เมื่อกดเข้าไปนะคะ จะมี สองร้อยแปดสิบ ฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ลายมือของภาษาอังกฤษนะคะ ลองเลือกดูว่าเราฟอนต์แบบไหน อย่างอันนี้เราชอบ Homemade Font เรากดเข้าไปก็เหมือนกับเขียนฟอนต์เขียนนะคะ เราไปกดดาวน์โหลด ก็จะดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ zip นะคะ อีกอันนึงคือฟอนต์ไทยฟรีนะคะ เป็น font dot com เข้าไปที่เว็บไซต์ ก็จะมีตัวฟอนต์ต่างๆของไทยนะคะ ที่เขาออกแบบไว้มาให้ใช้ฟรีเป็นต่อสินนะคะ ต่อสินแล้วก็ดาวน์โหลด จากนั้นนะคะเรามาที่โปรแกรม Canva ที่หน้า Home นะคะ เราไปกดเครื่องหมายบวก Create Design ลองไป Create ที่ Document นะคะ ดี โอ ซี กดไปครั้งหนึ่งก็จะเข้าไปสู่หน้าออกแบบ ซ้ายมือเนี่ยมันก็จะมีตัวแบรนด์นะคะ เมนูแบรนด์ เราไปที่ฟอนต์ แล้วเลื่อนลงมาที่ Edit นะคะ ไปที่ Edit แล้วเลื่อนลงมา ล่างสุดจะเป็น Manage Upload Font เมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะมีให้เครื่องหมายบวกก็คือสามารถเพิ่มฟอนต์ขึ้นมาได้ โดยที่ก็จะมีรายชื่อว่ามีฟอนต์อะไรที่เราเคยอัปโหลดไว้แล้วบ้างนะคะ เมื่อกดเข้าไปดาวน์โหลดเนี่ยเราก็ไปเลือกฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดไว้ที่นามสกุล .ttf นะคะ แล้วเขาให้ confirm ว่าให้แน่ใจว่าไอ้ฟอนต์ที่เราอัปโหลดมาเนี่ยเหมือนกับว่าเราสามารถใช้ฟรีได้นะคะ จากนั้นเราก็กด confirm ไปนะคะ ก็อันนี้เราเคยดาวน์โหลดซ้ำไปแล้วเนี่ยเราก็กดไปที่ skip conflict นะคะ ก็จะดาวน์โหลดไฟล์ไฟล์ .ttf รอสักครู่นึงก็จะขึ้นมานะคะ ไฟล์ทั้งหมดฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดขึ้นมาก็จะมี สี่ ไฟล์นะคะ สี่ ฟอนต์ที่นามสกุล .ttf จากนั้นเราลองใช้ด้วยการพิมพ์ตัวอักษรเข้าไปนะคะ อันนี้เราจะลองทดลองฟอนต์ไทยนะคะ เราพิมพ์ฟอนต์ไทยอัปโหลดใหม่ ไปที่กลางหน้ากระดาษและเพิ่มขนาด ไปที่ สี่สิบแปด จากนั้นเราเลือกตัวอักษรที่เราพิมพ์ไปนะคะ แล้วไปที่ฟอนต์แล้วกดต่อสินนะคะ เลือกไปที่ว่าพิมพ์คำว่าต่อสินก็จะขึ้นขึ้นมาเป็นเมนู pop up ขึ้นมาเราก็เลือกไปนะคะ ก็จะฟอนต์ที่เราอัปโหลดไปก็เข้ามาแล้ว เราก็สามารถปรับแต่งฟอนต์แล้วก็เปลี่ยนสีได้ แล้วก็นำไปใช้งานออกแบบของเรานะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ไว้นะคะ